สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจังหวัดชลบุรี มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก โรงเรียนวัดตโปทาราม จัดเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ด้วยความรักและความห่วงใยต่อสุขภาพของนักเรียน ตลอดจนครอบครัวของนักเรียนโรงเรียนวัดตโปทารามที่รักยิ่ง ทางโรงเรียนจึงเลื่อนการเปิดการเรียนการสอนแบบ onsite ออกไปก่อน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์นี้ ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ On Demand On Hand มีการตรวจสอบการจัดการเรียนการสอน คุณภาพของนักเรียน การเข้าชั้นเรียน มีการติดตามผลเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน คุณครูมีการเตรียมการสอนอย่างเข้มข้น สร้างความยืดหยุ่น มีการปรับเปลี่ยนวิธีการวัดและประเมินผลให้เข้ากับสถานการณ์ในขณะนี้ แต่ในขณะเดียวกัน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ อาจสร้างความกังวลใจในเรื่องคุณภาพของผู้เรียน ขอให้ท่านคลายความกังวลใจ ทางโรงเรียนเข้าใจและเห็นใจในความไม่สะดวกและความยากลำบากในสถานการณ์นี้ แต่ในเบื้องต้น ทางโรงเรียนขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ให้อำนวยความสะดวกแก่นักเรียนในการเข้าเรียนตามที่ทางโรงเรียนกำหนด เท่าที่จะสามารถทำได้ และเมื่อถึงเวลาที่เราสามารถเปิดสอนแบบ onsite ได้ คุณครูทุกท่านจะติดตามและประเมินผลเพื่อพัฒนานักเรียนให้เต็มศักยภาพต่อไป ถึงแม้จะไม่มีการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน แต่โรงเรียนยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงทางด้านอาคารสถานที่ ปรับภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และพร้อมต่อการเปิดภาคเรียน โรงเรียนจัดทำโครงการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อโครงการอาหารกลางวัน และจัดทำโครงการตะโปปันน้ำใจสู้ภัยโควิด ช่วยเหลือนักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และช่วยเหลือนักเรียนคนละ 200 บาท ในการใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตในการเรียนออนไลน์ ทางโรงเรียนวัดตโปทาราม ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ไว้วางใจในการจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียน ผมพร้อมและยินดีอย่างยิ่งที่จะดูแลบุตรหลานของท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถจัดการเรียนการสอนในที่ตั้งได้ดังเดิม ขอให้สถานการณ์นี้ผ่านไปโดยเร็ว ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ